สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อหรือแก้ไขชื่อนะครับสำหรับในส่วนของบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ สังเกตตามที่ลูกศรชี้แล้วก็คลิกการตั้งค่ากันได้เลยครับ เมื่อคลิกการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาหลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการจัดการบัญชี Google นะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับ อีเมลของเรากันนะครับ หลังจากที่เราคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ แท็บเมนูที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะอยู่ประมาณแท็บที่ 2 กันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนแท็บลงมาทางด้านล่างๆนะครับ เมื่อเราเลื่อนแท็บมาในส่วนของด้านล่างๆนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของชื่อของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเห็นชื่อของเรากันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปยังชื่อของเรากันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกไปในส่วนของชื่อของเรากันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าชื่อกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ากันมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเลือกไปในส่วนของดินสอนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังชื่อนะครับ เพื่อแก้ไขนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของดินสอเพื่อแก้ไขกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของดินสอแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการแก้ไขชื่อตามที่เราต้องการที่จะแก้ไขกันได้เลยครับ ผมก็จะแก้ไขชื่อเป็นตามนี้กันนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขชื่อกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างสุด กันได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังในหน้านี้แล้วกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ารายชื่อของเรานะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Google นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ